จกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหแต่ เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปไหมเมื่อกี้เนี่ยทีมสง่าแสงได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์จนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ การซีรีส์ตั้งเกือบ700กว่าคนด้วยครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับผมนะใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามด้วย แอมชัยนาทลูกนี้ดรอปเปิดมาคุมโซนใบแรกได้ดีเลยทีเดียวฮะ เรามาดูครับผมมาร์คลพบุรี ลูกนี้เข้าวงมา จกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหแต่ติดแบบขยายโซนนิดนึงนะใบนี้มาร์คลพบุรี ตึ้งลูกนี้ตีได้ดีฮะ แอมชัยนาท drop ขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบแล้วขึ้นเปลี่ยนไปครับผม เอาครับเรามาดูว่าผมมาร์คลพบุรี ลูกนี้ฮะตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ
ครับ ในประเภท D2 ทั่วไปนะครับ
เข้าวงมา
ประเภท D2 ทั่วไปนะครับ เราจะ
ลูก นี้
ได้
มาร์คลพบุรีใส่เต็มใบเลยฮะแล้วติดไปด้วยฮะน่าจะเก็บ2แต้มในสนามไปได้
น็อกเอาท์นะครับรอบน็อกเอาท์ นะครับพี่บูล
ดูภาพช้าครับ
2325 ในสนามที่ 28 นะครับพี่บูล
จกมับ อ๋อง
2325 ทีมที่ 3 นะครับ
โอ้ยเจาะเต็มหัวเลยฮะ
เจอชูบางใหญ่ทีมที่ 2 สนามที่ 29 นะครับ
โอ้โหเพิ่มแป๊บเดียวแอมชัยนาท drop ขึ้นมาคุมโซนใหม่แล้วเก็บ 1แต้มในสนามไปได้
อาร์พิจิตร พบพี่บูล2325 ทีมที่ 2 นะครับ11 แต้มนะครับน็อกเอาท์นะครับ11 แต้มน็อกเอาท์นะครับ
ครับเราดูว่ามาร์คลพบุรี
ใน ประเภท D2 ทั่วไปนะครับ
ตีโดนรับ2ครับ
ประเภท D2 ทั่วไป
ตีติดรับ3ลูกนี้
ในสนามที่ 28 นะครับ
จกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหตามไปครับมาร์คลพบุรี
พี่บูล 2325 ทีมที่ 3 พบชู บางใหญ่ทีมที่ 2 ในสนามที่ 29 อาร์ตพิจิตรนะครับพบพี่บูล2325 นะครับ น็อกเอาท์นะครับน็อกเอาท์ในสนาม 11 แต้มนะครับน็อกเอาท์นะครับ
ครับเราดูว่าผมจากสิงห์บุรี
พร้อมแล้วทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
เข้าวงมาครับใบนี้
การประชาสัมพันธ์นะครับประเภทอาวุโส 90 ดิวิชั่น 2 นะครับ
ลูกนี้จากสิงห์บุรี
ทีมเอกบางใหญ่นะครับ
จกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห
ขอให้ไปที่สนามแข่งขันที่ 44 เลยครับผู้ใหญ่ออฟรออยู่นะครับ เอกบางใหญ่ครับ
ขยายโซนออกไปฮะ
ไปที่สนามแข่งขัน 44 เลยครับ
เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ พี่ปองชัยนาทครับจะขึ้นมาคุมโซน ใบนี้หนึ่งใบครับเป็นมือตีนะ ลูกนี้ต้องขึ้นคุมโซนโอ้โหแล้วหลุดเลยครับใบนี้ เอาครับพื้นค่อนข้างแข็งครับ ดึงค่อนข้างยากครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ เอาครับจากสิงห์บุรีเหลือลูกในมืออีก2ใบครับพอดีคำเลยฮะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ จากสิงห์บุรีเข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วตีติดโอ้โหได้2แต้มในสนามไปฮะ น้องเมย่าลูกนี้ฮะ ยกขึ้นมาแล้วใส่คาไปใบนี้ฮะเก็บ2แต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับแล้วทางด้านทีมของสง่าแสงครับพี่ปองก็ขึ้นมาเปลี่ยนเลยฮะใบนี้ อย่างต่อเนื่องจากสิงห์บุรีเหลือใบสุดท้ายลูกนี้ตีโดนรับ2ตีติดรับ3ครับใบนี้ เอาครับเข้าวงมา จากสิงห์บุรี จกขึ้นมาแล้วตีตามโอ้โหอย่างนี้ก็อดดีครับน่าเสียดายครับผมใบนี้ทางด้านทีมของน้องเมย่าฮะ ดูว่าโอ้โหจากหลุดมือฮะเสีย1แต้มในสนามไปเลยครับผมใบนี้ สกอร์เลื่อนเป็น5-2ครับ